โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตรงนี้เราอยู่เกม Mine Survival นะครับ ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนะครับ เล่นในส่วนของโหมด normal เนาะ easy มันหาทำยากเกินนะครับ ก็เลยจะขอเล่นใหม่เป็นโหมด normal นะครับ นี่เพราะว่าในตอนที่ตั้งใจจะทำคลิปอะก็คือตั้งใจว่าจะเดี๋ยวเราจะอัปเดตทุกแผนที่ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวขอขยับขึ้นมาเป็น normal แล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลย เอาละครับ เข้ามาในเกมกันแล้วฮะ โอ้ในคืนแรกวิ่งโคตรเน่า ยังไงก็คงต้องการไม้ฮะ ยังไงฟาร์มไม้ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมีต้นเบอร์รี่อยู่ข้างๆด้วยเนาะ ได้อาหารด้วยนะ เป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะครับ ตอนนี้ต้นไม้ ก็เป็นวันแรกนะครับในโหมด normal เนาะ เพราะว่า easy มันเป็นตุ่นใช่ไหมนะครับ normal เนี่ยมันเป็นซอมบี้ละ แล้วก็จะไม่มีเวลาให้ในส่วนของคืนแรกด้วยนะครับตั้งแต่มันมืดปุ๊บเนี่ยตั้งแต่คืนแรกเนี่ยคือมันมาเลยนะซอมบี้ ฉะนั้นการหาแหล่งน้ำแล้วก็พวกทรัพยากรเนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำจากพวก pickaxe ก่อนเนาะ โอเคนะครับ ได้มาแล้ว โอ้ ตรงนี้ของพร้อมใช่ มีหินมีทุกอย่างเลยนะเนี่ยโอเค ได้ pickaxe มาแล้วนะครับ งั้นก็เริ่มจากการขุดหินก่อนแล้วกันเนาะ มีหินมีทองแดงนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าทองแดงเนี่ยพอหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราขุดหินกันก่อน ยังไง pickaxe ก็สำคัญนะครับ ยิ่งทำให้มันเป็นของแบบของเพชรไวๆเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีเนาะ เอาล่ะ ทีนี้ขอขุดในส่วนของถ่านเพิ่มเติมไว้ด้วยเนาะ เพราะว่ามันจะได้ก้อนหินด้วยนะครับ จะได้เอาไปอัพในส่วนของขวานนั่นเอง เรียบร้อยได้ขวาน pickaxe ได้อาหารมาพอสมควรนะครับ แล้วทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของทองแดงใช่ไหมที่เราต้องการแล้วก็ไม้นะครับ โอ้ มันมีครบจบในที่เดียวจริงๆนะนี่ โอ้ มีทองแดงข้างบนนี่ โอ้ย ข้างบนสามเลย ตอนแรกว่าจะแยกไปด้านซ้ายนะครับ ขวาบนนี่มีสามก้อนติดเลย แล้วก็มี silver ด้วย โอ้ ใช้ได้ โอ้ ไม่ใช่สามแล้ว เป็นสี่ก้อนแล้วครับ โอ้ ให้ตายเถอะเราต้องการทองแดงจำนวนเยอะที่สุดนะ ตอนนี้ ส่วนรองเท้าเนี่ย ถ้าเจอหมูเร็วๆก็ดีเหมือนกันเนาะ เพราะว่าจะได้รีบทำรองเท้านะครับ เพราะว่าซอมบี้เนี่ย มันวิ่งค่อนข้างไวเนาะ ไวมากเลยแหละ โอเค แค่นี้เนี่ยก็น่าจะพอมั้งนะครับ ในส่วนของทองแดงนะ อุ้ย pickaxe เกือบพัง เหลือ silver ใช่ไหมโอเคงั้นเราจัดการมาก่อนเลย โอ้ ให้ตายเถอะ อย่างแจ่มครับน้องๆ ได้มาเป็นขวานเลยนะ โอเค ขวานก็เป็นขวานเหล็กไปละ เฮ้ย เดี๋ยวดิเพื่อน ทีนี้ก็ในส่วนของนี่เลย silver นะครับ ของเงิน ส่วนอาหารเนี่ยเดี๋ยวกินเบอร์รี่ไปทางชีวิตไปก่อน โอ้ what เห็นไหมฮะน้องๆ เห็นไหม เห็นกันไหมเอ่ย โอ้ diamond แต่จะพอทำได้หรือเปล่าฮะ จะพอขุดได้หรือเปล่า คือเอา เอาของระดับนี้ไปขุดนี่อาจจะใช้เวลาทั้งคืนเลยก็ได้นะนี่ คือแบบก่อนจะเข้าไอ้นี่เลยอะ เข้ากลางคืนเลย เราอาจจะต้องฟาร์มตรงนี้ก่อนนะครับ แล้ว โอ้ น้ำปะ พื้นแบบนี้ โอ้ ไม่น้ำนึกว่าน้ำ โอเค ฟาร์ม นี่ไปก่อนฮะ ในส่วนของไม้เนาะ เอาล่ะ ถ้าใช้ของเพชรอะขุดประมาณหกครั้งนะครับ แต่ถ้าเป็นของที่มันเป็นเหล็กอะ หลายทีจัดแต่บอกเลย แต่หลายทีไงก็ต้องขุดแหละฮะ โอเคสวย มีถ่านไหมโอเคสวย เราต้องการถ่าน ใช้ในการกรองน้ำก็ใช้นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขยายก่อนนะ ขยายก่อน เหมือนคืนแรกเนี่ยมีตัวเดียวหรือเปล่าครับซอมบี้ โอ้โห ใบไม้ปลิวมาตะกี้ก็ตกใจ หรือว่ามันไม่มาวะ มันต้องมาปะ คือปกติมันมานะ เฮ้ย หรือว่าคืนแรกมันไม่มา ถ้าคืนแรกไม่มาเราฟาร์มนะครับ เราฟาร์มมันที่ฟาร์มได้ไปก่อน น่าจะใช้ขวดน้ำไปก่อนป้า แล้วค่อยไปเปลี่ยนเป็น อ่า พวก เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกถังน้ำนะครับ จะได้มีน้ำกินเนาะ เดี๋ยวตักน้ำแถวนี้ไปด้วย ไม่แน่ใจเรื่อง silver เนาะว่าสามารถอัพได้เลยไหม มันใช้สี่หรือมันใช้ห้าเท่านั้นเอง ใบไม้ก็ใช้นะครับ ตอนต้นๆเนี่ย ตัดไม้ไปก่อนเนาะ คิดว่าคืนแรกซอมบี้ไม่มา ใช่แหละ น่าจะจำผิดนะครับ งั้นเราตัดของที่ตัดได้นะครับ ระวังแมงมุมด้วยเนาะ ในโหมดนี้เนี่ย สัตว์ป่าค่อนข้างเยอะนะ อยากได้ silver อีกสักอันหนึ่งเลยครับ ของจะได้เปลี่ยนเนาะโอ้ เจอเบอร์รี่ เยี่ยมไปเลยครับ จะได้มีอาหารมีน้ำด้วยนะ เบอร์รี่อ่ะสำคัญนะ เพราะว่าตอนต้นเนี่ยมันได้น้ำด้วยนะประเด็น กินไปก่อนเลยฮะ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำทีหลัง อ้าว silver ฮะ เอ้ยไม่ silver ก็บ้าแล้วเหล็กนะครับ และเหล็กและเหล็ก ไปติดแร่ทองแดงมาจากไหนวะ เอ๊ะอันนี้จำไม่ได้จริง เราต้องเคลียร์ปัจจัยหลักนั่นไง เราต้องเคลียร์ปัจจัยหลักๆให้เสร็จก่อนนะครับโอเค เรียบร้อยแล้วเราไม่มีอะไรที่ต้อง เสียดายแถวนี้แล้ว โอเคเจอถ่านนะครับ เอ้านี่ไงทองเจอแร่ทองเดี๋ยวลองซ่อมดูนะฮะเดี๋ยวลองอัพดูว่าอ้าวเจอ silver พอดีครับว่า pickaxe เนี่ย เฮ้ย อย่างนี้ pickaxe ก็สวยดีครับ pickaxe นี่อาจจะเป็น diamond เลยมั้งนี่ แถมมีอาหารให้ด้วยนะตรงเนี้ยอย่างแรกเลยจัดการไปก่อนครับเรียบร้อยโอ้โห อย่างชอบอะครับบอกเลย หิน เหล็กสวยฮะ นี่เลย มีไดเอ้ยมีเพชรนะฮะเอ้ย มีแร่ทองโอ้ยวันนี้เป็นอะไรลิ้นพันอปโท จัดการไปเลยฮะนี่ และเรียบร้อยบอกเลยว่าบันเทิงเจริญใจฮะเป็น pickaxe เพชรไปแล้วอ่ะบอกเลยว่ายังแจ่ม ได้เพชรตั้งแต่ช่วงแรกกันดีอย่างเงี้ยฮะที่เหลือก็จะเป็นเรื่องน้ำนะ เดี๋ยวเนื้อเนี่ยหาเอาจากพวกกระต่ายกระรอกแล้วกันฮะ กะหมูก็ได้โอเคมีน้ำตรงนี้ เจ silver นะครับเดี๋ยวใช้กับดักนะไม้หมดเลยเหรออู้ เดี๋ยวเราจะใช้กับดักล่อหมูนะครับเพราะว่าเรายัง ฮะ เอากระดูก ฮัลโหลเพื่อนนายใช้กระดูกในการทำไอ้นี่เหรอ โถเอ้ย นายใช้กระดูกในการทำกับดักเนี่ยนะ บ้าบอ ตอนนี้อาจจะต้องคิดเรื่องในส่วนของ ไอ้นี่แล้วนะ น้ำนะครับเดี๋ยวน้ำหมดละ ตะกี้เราไม่เห็นกระดูกได้ไง เออตีไปฮะ ล่อเข้ามาครับอยากได้รองเท้าด้วยแหละ อาจจะต้องกองน้ำไว้แล้วนะครับไม่กองนี้อาจจะแย่ได้ ฉะนั้นก็ คราฟเลยนะครับดูซิ ซิดู เป็นโอเค จริงๆอ่ะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะเป็นถังนะฮะสักสามถัง โอเคน่าจะพอนะกองน้ำทิ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวที่กองน้ำเนี่ย เราเอาไปด้วยก็ได้นะ ต้องใช้เวลากองเลยนะประเด็น น่าจะทันนะ น่าจะทันก่อนมืดนะครับ โอเคสวย ทุบออกมาฮะ โอเค ไม่เป็นไรเรามีน้ำ เอ๊ะ แล้วเราไอ้นี่ได้ปะ โอ้ ไม่ ไม่ตายว่ะ อยากได้รองเท้าฮะ รองเท้า รองเท้า โอ้โห รองเท้าไม่พอ ใช้หนังเท่าไหร่ หนังสัตว์สอง โอ้โห ไม่พอ มัน เดี๋ยวตามไปตีนิดนึง เอ้า วิ่งติด ไอ้บ้า ไอ้ติดอะไรเล่า โอเค หนังสัตว์สอง หนังสัตว์สอง ไม่นะ แล้วมืดอย่างไว แล้วมืดอย่างไว ไม่ มันน่าจะตี ไอ้นี่อยู่นะ โต๊ะคราฟเราฮะ โอเค มาแล้ว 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 เขามาแล้ว โอเค สวยฮะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกหนังสัตว์ปะ ยังไงฮะ เราวางกับดักวางแถบดีไหม วางแถบแล้วก็ตีกับซอมบี้ไปเลยฮะ อย่าไล่เรา ไม่นะ ไม่นะ อย่าทำเราได้โปรดเถอะ ไม่ วางไม่ทัน มันยังวิ่งช้าอยู่ รองเท้าเป็นรองเท้าหนังธรรมดาไอ้บ้าเอ้ย อย่าทำเราได้โปรดเพื่อน ไม่ ไม่ อย่าทำเรา <laughs> ตายเลยครับงี้ ไม่ คืนนี้คงไม่ได้ทำอะไร ไม่ โอ๊ยตาย หันไปฟัน สักทีดีไหมฮือหมั่นไส้ไล่อะไรนักหนา ขออีก สักเฮือโดนตี ฮือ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  ฮือตายไปดิครับรออะไร โธ่ บอกแล้วอย่าซ่ากับพี่น้อง <laughs> โอเค silver ฮะ โอ้ พอได้เป็น pickaxe ไอ้นี่แล้วแจ่มมากเลยครับ เหมือนจะมาเพิ่มเติมปะเนี่ย มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ไม่ ปล่อยเราไป อย่ายุ่งกับเราจะเช้าแล้วครับ ต้องเริ่มหาแหล่งน้ำเนาะ เช้าสักทีไม่อยากวิ่งมั่ว กลัวแมงมุมตี ให้ตายมืดตื้อใช่ โอเค เจอหีบ ถึงจะเป็นหีบเงินเราก็จะเอา ดูซิได้อะไร โอเค เยี่ยม เยี่ยมเลย โอเค เจ้าหมู เออเจ้า เออ ฟาดไปเลยฮะ พอมีอาวุธแล้วมันชื่นใจ เออ อย่าซ่า บอกเลย ต้องอัพรองเท้านะครับ แล้วก็อาหาร เพี้ย เอาไม่ตายด้วย เพี้ย โอ้โห ไอเนี่ย <laughs> มันเป็นดาบเงินอยู่มันไม่ตายนะเนี่ย อ๋อช่างเป็นการเดินทางที่ยากลำบาก บอกเลย รองเท้าเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม โอ้โห ทั้งรองเท้าทั้งขวานฮะ แจ่มเป็ดแหลมเป็ดไปเลย โอเค ทีนี้วิ่งขึ้น วิ่งเร็วขึ้นมาหน่อย กระดูกเรียบร้อยฮะ ทีเนี้ยเราต้องการที่อยู่แล้วเนาะ เริ่มยากแล้ว เราต้องการที่อยู่แล้วครับ อย่างนี้ไม่ดี ดูสิ ว่าจะเจอไหมเนี่ย แต่ที่แน่เลยคือเราเจอหมูต้องตีนะ อันนี้เป็นแหล่งน้ำเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ที่เราต้องการเจอถ่านครับ ถ่านนี้จำเป็นมากนะช่วงเนี้ย เพราะมันใช้เยอะจริงๆ โอเค เอ้า เจอหีบทองว่ะ จริงจัง โอ้ อย่างแจ่ม ฉันหิวแล้ว นายจะหิวตลอดเวลาไม่ได้นะเพื่อน ดูซิเราจะเจอแหล่งน้ำไหมเนี่ย อุ้ยจ้ะ ไม่ไม่ไม่หมาป่า โอ้โห เกือบไป สู้เลยฮะ ถึงจะเสียเวลาไปหน่อยเดี๋ยวก็เอานะ เพราะว่าเราต้องการทองนะ แร่ทองตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาถ่านตรงนั้นด้วย ไม้เหลือเท่าไหร่เนี่ย โอเค ไม้ยังพอ ยังพอให้รอดนะ ส่วนหนังเนี่ยโอเคแล้วนะครับ คือตอนนี้รองเท้าเราเป็นรองเท้าเงินแล้วนะ มันจะเป็นรองเท้าทองได้ไหมเนี่ย ทองพอไหม เอ้ย ทองพอนะ ทองสิบนะครับ งั้นต้องเปลี่ยนแล้วป่ะ งั้นต้องเปลี่ยนแล้วนะ เยี่ยมเลยฮะ บอกเลย บอกเลยว่าเดี๋ยวมีร้อง ได้รองเท้าทองตั้งแต่กี่วันในสามวันแรก เดี๋ยวจะตัดจบตอนช่วงกลางคืนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานแล้วนะครับ เพราะว่าสามวันเลย มันน่าจะเกินสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ย นี่ ก็เดี๋ยวใน อี พี ต่อไปเนี่ยเราต้องหาไอ้นี่แล้วเนาะ ที่ทำเลสร้างบ้านนะครับ ไม่งั้นเราตายแน่ๆ เราไม่มีทำเลสร้างบ้านน่ะ เราอาจจะหิวตายนะครับ ให้ตายเถอะ พูดแล้วชีวิตมันเศร้ามาก นะ ก็โอเคแล้วกันนะครับ ในส่วนของคลิปแรกเนาะ ในส่วนของ normal mode นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับ กับการเอาชีวิตรอดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับผม วันนี้บ๊ายบายนะครับ